ที่เราจริงจริงจะมาเล่นเกมหมูครองโลกหรือ Crow City นะ อี พี ที่สิบแล้วนะฮะ โอ้โห กว่าจะมาถึง อี พี นี้ได้นี่ลากเลือดเลยนะ แต่ว่าคุณจำได้ไหม Subway Surfers อะผมทำมาช้ากว่าซีรีส์หมูครองโลกนานแบบเป็นชาติๆเลย แต่ทำเสร็จก่อนเขาเรียกว่า Epic นะฮะ อีกอย่างนะดูสิ มาใต้ท้องทะเลแล้วด้วย เดี๋ยวอย่ามา no เราจะมากินไอ้ฟ้านะ ไอ้ฟ้าไอ้เบอร์สิบห้า พลังประชา เอ้ยไม่ใช่นะฮะ โอเค มาไล่กินไอ้ฟ้านะฮะ จะไปไหนอ่ะกินไอ้เหลืองก็ได้ ไอ้เหลือง ไอ้เหลืองมานี่มานี่เงอะกูผิดอะไรอ่ะ มานี่แกผิด ผิดเพราะอะไรอ่ะ ผิดเพราะอยู่พรรคเออเอ้ยไม่ใช่นะฮะ โอเคโอเคโอเค ไล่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 นะฮะ ไล่นะฮะ อืม เหลืองฮะ ไม่อยู่ฝักทักษิณ เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ โอเคนะ โอ้ยเซนต้า คุณลุงเซนต้า นี่นะ ไล่กินคุณลุงเซนต้าเลย ไม่ใช่นี่หว่า คุณลุงเซนต้า เอ้า What do you mean อย่าบอกนะโฆษณา Oh my god เป็นโฆษณาที่ epic สุดๆไปเลยนะฮะ อืมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไอ้ฟ้าแก ไม่เอาไม่เอา เรากินในเหลืองนี่หว่าฮะ จะไปเที่ยวทะเลเหรอ ไม่ต้องไป เจอกองทัพชมพูไปแน่กองทัพชมพู โอเคนะท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาเดินทางกันมาถึง สิบ อี พี แล้วเบื่อกันบ้างไหมกับซีรีส์หมูครองโลกนะฮะ แต่ว่าดู Subway Surf ผมก็ยังไม่เบื่อเลย จริงๆผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะ ไม่หวังรายได้นะ หรือเอาเอารายได้เป็นอันแบบไม่ค่อยสนใจอ่ะ จะได้หรือไม่ได้ผมก็ทำอยู่ดี เน่เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม ถ้าเกิดใครติดตามช่องนี้ถึงช่องผมจะไม่สนุกแต่ว่าถ้าอยากถ้าอยากให้ช่องไหนทุกวันอะไปดูได้สองสามช่องนะ อย่าง thank you for watching กับผมเนี่ยเออ แต่ว่าผมลงคลิปเมื่อวานลงตั้งเจ็ดคลิป อย่างเยอะ เอาเอาเอาเดี๋ยวพวกนี้มันจะแปรพักเหรอ เอ้า what ไม่ no thank you เอ้า อันดับสองเหรอมันไม่ได้ มันไม่ได้หัวร้อนนะครับ ต้องเปิดเพลงเร้าใจหน่อยนะเย้ไม่เอาเปิดเบาๆพอโอเคนะไป วันนี้ก็มาแบบเพลงเบาๆสบายๆนะ สบายมาก เดี๋ยวเดี๋ยว Oh no please เคนะท่านผู้ชม ไปกันต่อเลย เอ้ย ไอ้ตำรวจ ขวดตำรวจ โอเคนะ ไปเร็วๆจัดการมันจัดการมันเร็วๆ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 วิ่งตัวดำมาเชียว ดูดู กองทัพหมูนี่รีบวิ่งเลยฮะ วิ่งหนีหมูจุกตูด เอ้าไม่ นี่เอ้ยเงี้ เหยื่อเหรอ โอ้โห ดูชื่อ ชื่อเองนี่โคตรยาวเงี้ยมาเลย แต่เรายังสู้ดำไม่ได้นะ อืมยิงอยู่ดับหงอยู่แล้วว่ะเหลือหนึ่ง โอ้ไม่ไอ้ดำไอ้ดำ โอ้ยผมเหลือแค่หนึ่งคนเลยว่ะยี่ไอ้ดำ จำไว้นะไอ้ดำ มาเนี่ยโอ้ยโดน ไม่เดี๋ยวโฆษณาโฆษณา กลับมาพร้อมกับการอัปเดตโฆษณาสุดอัปเดตนะฮะ โฆษณามาได้ทุกเวลาโอ้ no ฟ้า อย่าไม่ไม่กอดอย่าเข้ามา โอ้ยจะเดินชนทำไมเนี่ย โอเคนะท่านผู้ชม นี่ผมจะทำไปจนถึง อี พี ที่หนึ่งพันน่ะทำได้ไหมล่ะ ผมจะ epic มากเลยนะ โอเคเก็บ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  โอเคส่วน Minecraft ก็รอติดตามกันฮะผมจะลงแบบช้าๆหน่อยเพราะ Minecraft ไม่ใช่ซีรีส์หลักนะ Minecraft นี่ผมจะทำเป็นแบบ นานๆเอ้ยไอ้เหลือง เฮ้ย โอเคนะโอเคโอเคโอเค เค อาร์ เค ดูหมาข้างบ้านเห่านะฮะเป็นอะไรที่ epic มากนะอยู่เป็นร้อยวันพันปีนะฮะ อยู่มาเป็นร้อยวันพันปีไม่เคยกัดมากัดตอนนี้เอ้ยไอ้ม่วงมานี่มานี่ ล้อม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 เจ้าตัวไม่ได้เนี่ยจำไว้เถอะหมูจะตามล่าแก ไม่ดูดูดูแพ้ ผมว่านะคลิปนี้ขอขอจบดีกว่าเป็นอะไรที่ epic มากนะช่องเด็กก็ใส่การ์ดไม่ได้ใส่อะไรไม่ได้นะ เฮ้ยดีจริงๆโอเคสำหรับนี้เกม Crow City ขอจบเพียงเท่านี้นะ อี พี ที่สิบแล้วนะโอเคสำหรับใครที่อยากติดตามต่อก็นะครับ คอมเมนต์มาเลยแต่ผมเจอคอมเมนต์ฝรั่งไปก็งงเหมือนกันนะโอเคสำหรับนี้ผมไปแล้วท่านผู้ชมเจอกัน